เบรดเดดดัตเบดหรือว่าอีคลิปหรือว่าโกกอดิงเกอร์
เอ่อเอาดัตเบดด้วยแหละ
ดัตเบด
Welcome to Summoner's Rift.
ทำไมเสียงมันเบาจังอะ
Many monks live in peace. I do not envy them.
มวยจีนอะท่าแรกคืออะไร
Thirty seconds until minions spawn.
ท่าแรก
ไม่ได้เล่นนานมาก
ปลาปลาโซนิกเวฟ
เมื่อกี้อ้าวมีฟอร์จูนบอกไม่ได้เล่นนานมากอะเขาเกือบแบนมันแล้วนะบอกไม่ได้เล่น นานมากอะ
Today will be a worthy test.
เดี๋ยวได้เลิกเล่นแล้ว
เกือบได้เลิกเล่นแล้วโซนิกเบฟโดนโดนโดน
โอ้ยเอา
ตายตายดิมวยจีนนะมวยโค้ดนะมวยโค้ดนะ
เอาเลยสิ
Minions have spawned.
เอาไหมเอาไหมเล่นมันไหมเล่นมันไหม
เอาไม่เอาเอานี่
เล่นมานะเล่นเลยนะ
I did not blind myself.
เอาไม่เอาไม่เอาปล่อย
เอาไหมเอา ไหม
I called upon the dragon
เขาพร้อมมวยอ่ะ
and suffered its wrath.
เออตัวนี้ก็เล่นง่ายดีเล่นไหมเล่นไหมไอก้อนน้ำแข็งเนี่ย
แต่มันมันก็ไม่ง่ายนะ
เล่นเลยไหมไอไอดาบเนี่ย
ได้มันสู้มันสู้ไหวแล้วมันจะทำว่าเออมีเอาคีย์มาพอได้อยู่
ฮะ
The monks taught me well,
ไอมวยนี่ไปไหนไอมวยกู <laughs> กูเป็นมวย
but I determine my own.
ไอมวยนี่ใครเนี่ยตายตายเออมาสู้ไม่ได้จริงอะ
ตัวมันกากไว้ถ้ามันไม่ถ้าอยากมันอยากมันต้องหกอ่ะ
เออ ตัวมันกากเขาเขาต่อยต่อยทะลุคลิปได้ใช่ไหมไอ้ท่าคิวอะ
Their heartbeats quicken.
ถ้าคิวอ่ะไม่ไม่ได้
ไม่เอาไม่ทะลุคลิปอ่ะเออรีซินก็เล่นง่ายเดียวแค่เตะเตะต่อยต่อยแป๊บเดียวก็ตายละท่า W เนี่ยอะไรอ๋อพุ่งพุ่งชาร์จ
อยู่ผู้ใส่ตัวเองมันได้ก่อน
พุ่งใส่ตัวเองอ่ะ
กดอัลติเนตกดอัลติเนตอาร์แล้วก็กด W ได้
ไม่โดนไม่โดน
ผู้จังหวะไม่เสียคีย์ก็ได้คีย์ฝั่งตัวเองนะ
เออฟังตัวเองนะโอเคเข้าใจละ
Extend your senses.
ไอ้มวยนี่เล่นง่ายใครใครยอมแพ้
สลามาดา
ทำไมมันยอมแพ้กดแล้วไหม
Victory!